ZAAB TODAY
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บทูเดย์นะคะคุณผู้ชมเจอกับพวกเราสดๆแบบนี้เลยค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย
ใช่แล้วฮะ ครับผม
2 โมงนิดๆแบบนี้นะคะก็จะมีเรื่องราวแซ่บๆมาฝากกันดูสดก็ได้เนาะเต๋อนะ
ใช่ ใช่แล้วฮะทาง Facebook ของเราลงไปถึงทาง TikTok นะฮะ ZAAB TODAY นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูสดๆแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เพราะว่าข่าวที่เรานำมาพูดคุยเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องร้อนๆในโลกโซเชียลที่เขาถกเถียงกันแบบว่าโอ้โห
จริงนอกจากเรื่องร้อนๆวันนี้คุณพ่อคุณแม่จ๋าไม่อยากให้พลาดกับรายการของเรานะคะมีบางข่าวที่อยากจะให้คุณผู้ชมเอาปากกากระดาษมาจดตัวเลขไว้ให้ดี
ครับผม เตรียมรอ
เตรียมรอ ดิฉันก็รอเหมือนกันเป็นเลขอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกัน
มาเรื่องตัวเลขอีกแล้ว เดี๋ยวรอดูกันว่าข่าวไหนครับผม
นะคะแต่ก่อนอื่นเป็นห่วงเรื่องสุขภาพทุกคนก่อนนี่ทาราลูกชายก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันมันมีเชื้อโรคเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมตอนนี้ต้องระวังสุขภาพโดยเฉพาะที่เราพูดกันเป็นประจำเลยก็คือฝุ่น
ครับ ครับผม
PM 2.5 หนักมาก
ใช่ นะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้เชียงใหม่เชียงรายใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อคืนนี้
เชียงใหม่หนัก ใช่ กรุงเทพตอนแรกอุตส่าห์ใจชื้นเนาะคุณผู้ชมเนาะเราเห็นฝนตกหนักกระหน่ำมาอุ๊ยฝนตกหนักๆเนี่ยมันน่าจะแบบชะล้างฝุ่นที่มันหนักๆเนี่ยให้มัน
ครับ น่าจะลดค่าฝุ่นได้
ลด ลงไม่อ่ะ กลับมากขึ้น
กลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะค่าฝุ่น PM 2.5 ของกรุงเทพติด1ใน 3 ของโลก
ของโลกนะคุณผู้ชม
นะฮะที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 เยอะมากนะฮะถือว่าเป็นมลพิษทางอากาศที่ตอนนี้สูงกว่าเชียงใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ
นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเช้าผู้ชมหลายท่านตื่นมาอาจจะเห็นหมอกแต่จะบอกว่าไม่ใช่หมอกนะฮะที่เห็นนั่นคือฝุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ออกจากบ้านหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็หมั่นนะคุณหมอก็คือคุณหมอหรือคุณหมอบอกว่าให้ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆตอนนี้เพราะว่าเชื้อโรคมันจะมาตามอากาศแล้วก็เวลาฝนตกอย่างเงี้ยที่มันอยู่บนพื้นดินนะคะมันจะฟุ้งขึ้นมาในอากาศอีกทีนึงเวลาหายใจเข้าไปก็จะเข้าปอดได้ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็ท้องเสียอาเจียนกันเยอะมาก
ครับ ครับครับ อ๋อ ครับ โอ้นี่ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยในช่วงนี้
เป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนจ๋าอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ต้องก่อนหน้านี้เป็นห่วงกันมากแหละแต่เมื่อคืนนี้เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรด้วยนะคะเสียชีวิตลงแล้วนะคะในวัย
ครับผม ใช่ ครับผม
54 ปีหลายคนน่าจะทราบข่าวแล้วล่ะ
ครับ
ก็จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับแล้วนะคะเมื่อเวลา 23:49 น.นะคะวันที่ 20 มีนาคมก็คือเมื่อวานนั่นเองนะคะเกิดจากภาวะความดันตกค่ะและมีการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะกระทั่งหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิตในที่สุดนะคะ คุณเอ๋ภรรยาคุณเมฆนะก็ได้แจ้งข่าวการสูญเสียนะคะผ่านทาง
นะ ครับ
Facebook ส่วนตัวว่าหลับให้สบายนะคะ RIP
อืม
ต้องบอกว่ามีคำพูดสุดท้ายด้วยนะที่คุณเอ๋อัปเดตให้ได้ฟังกันนะคะคำสุดท้ายก่อนที่จะจากไป
ครับ
คุณเมฆบอกกับภรรยาว่าบอกรัก กอดหอม แล้วก็บอกว่าตอนนี้พี่เหนื่อยมาก
นี่เป็นคำพูดสุดท้าย
ใช่แล้วก็จากไป
ของพี่เมฆนะฮะที่พูดกับคุณเอ๋ภรรยาโอ้
ใช่ค่ะ
ผมฟังแล้ว
จะร้องไห้ เวลาเราเห็นข่าวการสูญเสียเราก็รู้สึกว่าใจสะเทือนไปด้วยเนาะแล้วก็จะมาฉุกคิดทุกครั้งเลยว่าทุกทุกนาทีมีค่านะเต๋อเนาะคุณผู้ชมค่ะอยากบอกรัก
ครับ อืม ครับจริงฮะ
อยากบอกคิดถึง อยากแสดงออกยังไง อยากตามความฝันยังไง ปัจจุบันเนี้ย
อืม
ทำให้ดีที่สุดเลย
ครับ
เนาะเพราะเวลามันไม่หวนคืนกลับแน่นอน
ใช่ฮะ
นะจ๊ะอ่ะ
อืม
มาย้อนหน่อย หลายคนก็จะรู้จักพี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยจากภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนางนาค
ครับ นี่ผมจำได้เป็นภาพยนตร์ไทยที่ได้เงิน100
เมื่อปี
ล้าน
ใช่ก็ถือว่าได้เป็นฉายาพระเอกร้อยล้านนะตอนนั้นเลยนะคะย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช
ครับ
2542 เป็นนักแสดงที่พูดด้วยสำเนียงปักใต้นะคะซึ่งเรื่องนี้แหละสร้างชื่อเสียงอย่างมากเลยและหลังจากนั้นนะพี่เมฆก็มีผลงานให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็ละคร
ครับ
นะคะ ก็เมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนขึ้นนะคะเหล่านักแสดงนะคะคนในวงการบันเทิงค่ะมีการโพสต์แสดงความไว้อาลัยรวมถึงคุณทรายเจริญปุระก็คือคนที่เล่นเป็นพระนางกันในเรื่องนี้นะคะ
อาครับ
ก็คือได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวแสดงความไว้อาลัยนะคะบอกว่า ขอบคุณที่เคยได้ร่วมงานกัน นะคะถ้าดูจากประวัติครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะคุณเมฆก็ได้สมรสกับคุณเอ๋มีลูกสาวทั้งหมดเลยคุณผู้ชมด้วยกันทั้งหมด3คนด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ครอบครัวมีความสุขดีมีชีวิตสดใสร่าเริงจนกระทั่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
ครับ
อยู่ดีๆคุณเมฆเนี่ยนะคะต้องต่อสู้กับโรคตุ่มน้ำพองเมื่อก่อนตอนอ่านข่าวพี่เมฆอะทุกคนก็จะงงหมดเลยเฮ้ยโรคนี้มันเป็นโรคที่แบบ
อืม อืม ครับ
มันเหมือนไม่ได้เป็นกันทุกคนนะ
มันเป็นโรคที่หายาก
หาได้ยากมากเลยค่ะแล้วก็เกิดขึ้นกับพี่เมฆแต่พี่เมฆก็คือไม่ท้อเลย
อา ครับ สู้มาตลอด เพราะเราอัปเดตมาตลอด
ทำ ใช่
5 ปีที่ผ่านมาที่ผมทำงานแล้วก็อ่านข่าวนะก็อัปเดตอาการตลอด
อืม
ก็จะมีช่วงที่ ช่วงอาการที่พี่เมฆบอกว่าควบคุมได้อาการดีขึ้น
ค่ะ
ช่วงที่อาการกลับมากำเริบแบบเนี้ยนะฮะ
ใช่ นะคะช่วงที่กินยาเป็นกำๆแล้วก็ต้องลดยาลงเหมือนดีขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ครับ
มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ตลอดเลยจนมีอยู่ช่วงหนึ่งในเรื่องของความเชื่อ
ครับ
ก็มีการไปขอขมามีการทำบุญอะไรต่างๆนานาคือทุกวิถีทางเพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อให้พี่เมฆกลับมาหายในเร็ววันนะคะแต่ว่าในที่สุดก็ยื้อเอาไว้ไม่ได้
อืม ครับครับ อืม
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ นะขอแสดงความอะไรด้วย
ตอนนี้มีอัปเดตแล้วนะเต๋อนะในเรื่องของพิธีทางศาสนานะคะในเรื่องของการสวดอภิธรรมค่ะแล้วก็พิธีฌาปนกิจนะคะก็
ครับ ครับผม
กำลังเคลื่อนย้ายศพนะคะ ตอนนี้ไปที่ศาลา10นะคะ อยู่ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรซอยวัชรพล แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมนะคะ ในวันนี้ค่ะ 21 มีนาคม จากนั้นในวันจันทร์นะคะที่ 25 เวลา 4 โมงเย็นเนี่ยนะคะ ก็จะมีการทำพิธีฌาปนกิจในลำดับต่อไปนะคะ 21 22 23 24 ถึง
25 ครับผม
25 นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
นะฮะขอแสดงความเสียใจเป็น
เป็น
อีกหนึ่งนักแสดงที่เราเองก็นะรู้สึกว่า
เคยร่วมงานไหม
ผมยังไม่เคยร่วมงานกับพี่เมฆแต่ก็ได้ติดตามผลงานเขาตลอดนะฮะจริงๆก็ได้เราก็ได้อัปเดตข่าวคราวการรักษา
อืม อืม
อาการของพี่เมฆมาตลอด
อืม
นะฮะก็คือคาดหวังตลอดว่าอยากจะให้พี่เมฆหาย
เนาะถือว่าเป็นพี่ชายคนเก่งที่น่ารักในวงการบันเทิงชมพู่ก็เคยมีโอกาสร่วมงานพี่เมฆแล้วบอกได้เลยนะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีคุณภาพ
นะฮะ ครับ ครับ
สมชื่อก็เลยวินัยเป็นคนมีวินัยมากโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลหุ่น
อืม อืม เออ
เชื่อไหมจริงๆตี 2ตี 3เขาตื่นทุกเช้าไปวิ่งออกกำลังกายนะเป็นคนดูแลหุ่นให้
อืมครับผม
firm ตลอดเวลาเพราะถามว่าทำไม
เออ
ตอนแรกภรรยาก็งงออกไปไหนนะตื่นมาไม่เจอสามีตี 2ตี 3
ตี 2 ตี 3 ครับ
ไปวิ่งไปออกกำลังกายจริงๆเพราะพี่เมฆบอกว่าบทที่พี่เขาได้รับส่วนใหญ่
เออ ครับ ครับ
จะต้องใช้หุ่นอย่างเช่นการถอดเสื้อเป็นนักเลงเอยหรือว่าหนังย้อนยุคโบราณเอยจะต้องมีการโชว์ซิกแพค
อา ครับครับ อืม ครับ
แกต้องดูแลรูปร่างตลอดเวลาเนี่ยคิดดูสิคุณผู้ชมคนเราใส่ใจเรื่องของการกินนะ
อืม ขนาดรักษาสุขภาพขนาดนี้
ดูแลสุขภาพเนี่ยยังเกิดอะไรขึ้นก็ได้ดังนั้นอย่าใช้ชีวิตประมาทนะคะเป็นห่วงนะจ๊ะ
นะครับ อ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องนี้โอ้ตอนนี้เป็นประเด็นถกเถียงกันในโซเชียลถกเถียงกันแบบยกใหญ่
อืม ค่ะ
นะฮะคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นดราม่าเลยก็ว่าได้นะฮะมีการแชร์ภาพเป็นภาพโฆษณาบิลบอร์ดครับผมที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะซึ่ง
ค่ะ
มันมีข้อความแปะเอาไว้เป็นโฆษณาบิลบอร์ดเนี่ยนะฮะเขียนประมาณว่าของอร่อยนครราชสีมา
อ้าวมี
ผัดหมี่โคราช
อ่ะใช่
แล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทว่าผิด แล้วก็มีต่อท้ายลงมาว่าผู้สาวโคราชเครื่องหมายถูก อ่ะ นะฮะซึ่ง งานนี้ทำเอาชาวโคราชเดือดครับผมเพราะว่าโฆษณานี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นโฆษณาแอปพลิเคชันหาคู่แอปหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
ซึ่งข้อความเปรียบเปรยของดีเนี่ยแต่ส่อเจตนาดูถูกเหยียดหยามเพศ สาวโคราชแบบนี้สร้างความไม่พอใจให้กับสาวโคราชและก็คนโคราชเป็นอย่างมากนะฮะและที่สำคัญป้ายโฆษณานี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าห่างจากลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีไม่ถึง500 เมตร
อ๋อ
แล้วก็มีป้ายลักษณะนี้ติดอยู่ในอีกหลายพื้นที่นะฮะของจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราช โดยเฉพาะที่บริเวณถนนมิตรภาพอำเภอปากช่อง
นี่ไง
แล้วก็เป็นป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ด้วย
ค่ะ
คาดว่าก็เนี่ยแหละฮะเพื่อเป็นการโปรโมทแอปหาคู่
แล้วไม่ได้มีแค่ป้ายเดียวนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ขึ้นก็คือมีป้ายใหญ่ๆขึ้นเยอะมากและอีกหนึ่งป้ายเนี่ยติดสีแดงๆที่ติดเนี่ยก็คือบริเวณที่คนมาสักการะบูชากันเป็นลานศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
ครับ ท้าวสุรานี ของท้าวสุรนารี
เอ๊ะสงสัยว่าทำไมถึงขึ้นที่โคราชแสดงว่าเป็นแอปหาคู่เฉพาะพื้นที่โคราชเหรอ
ของโคราชเลย ตัวแอปเนี่ยจริงๆเป็นแอปทั่วโลกก็ว่าได้
หรือว่าทั่วประเทศ อ๋ออ้าวแล้วทำไมเขาถึงเจาะจงจังหวัดนี้
เป็นแอปดัง ผมไม่รู้จริงๆว่าทำไมถึงใครเป็นคนเป็น marketing แล้ว ปล่อย approve งานนี้ออกมาได้อย่างไรนะฮะคือ
อืม
หลังจากนี้พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมีป้ายบิลบอร์ดนี้เนี่ยนะฮะไปแปะ รอบๆจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ยนะฮะนางสาวชัญญานุชสุรฉัตรฮะ
ค่ะ
เขาเป็นแกนนำปกป้องสิทธิสตรีโคราชก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนที่เห็นคนแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจแต่พออ่านข้อความดูอย่างถี่ถ้วนแล้วเห็นคำว่าผัดหมี่โคราชกาเครื่องหมายผิดแล้ว ผู้สาวโคราชกาเครื่องหมายถูกส่วนตัวมองแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ให้เกียรติสาวโคราชเลยเพราะการนำเอาคำว่าอร่อยมาใช้กับผู้หญิงเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเพราะทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
อ่ะถูกต้องคือถ้าในมุมของเรามองนะคือโคราชเนี่ยของขึ้นชื่อคือผัดหมี่อันนี้เคยกินอยู่แล้วล่ะทุกคนรู้ว่าอร่อยก็ใช้คำว่าอร่อยกับอาหารได้แต่ทีเนี้ยคำนี้มันจะไม่รุนแรงอย่างเช่นแบบเราก็ชอบพูดเล่นๆนะเนาะอ้าวอย่างของแบบของเราชลบุรีเราก็แบบพูดติดปากเซลล์ได้ว่าอร่อยอะไรเงี้ยเป็นการขายของแต่ทีเนี้ยมันดูรุนแรงเพราะว่าไปเชื่อมกับแอปหาคู่เนี่ยแหละมันไปส่อเสียดเจตนาว่ามันคือการไปสู่การหาคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเป็นการไม่ให้เกียรติ
ครับ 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 แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปที่สตรีเพศ
ใช่
ก็คือผู้หญิง
คือถ้าไม่ไปเชื่อมความรู้สึกส่วนตัวนะถ้าไม่มีการไปเชื่อมกับแอปพลิเคชันแต่ใดๆไม่ต้องขึ้นบิลบอร์ดอย่างนี้มันเป็นคำติดปากอยู่ในโลกโซเชียลเห็นบ่อยอยู่แล้วอ้าวของดีผู้คนนี้ผู้ชายคนนี้ดูอร่อยมันเป็นคำสนุกสนุกของวัยรุ่นอยู่แล้วแต่พอไปเชื่อมกับแอปพลิเคชันปุ๊บมันดูแบบเฮ้ยมันดูไม่ให้เกียรติผู้หญิง
ครับ ครับ มันไม่ใช่เลย มันดูผิดไปเลยบริบทมันผิดไปเลยนอกจากนี้เนี่ยนะฮะผัดหมี่โคราชเนี่ยนะฮะคือต้องบอกอย่างนี้เขาบอกว่าการบอกว่าผัดหมี่โคราชไม่ใช่ของอร่อยของนครราชสีมาหรือว่าโคราชเนี่ยก็เหมือนด้อยค่าของดีของโคราชไปอีกด้วยเพราะผัดหมี่โคราชเนี่ยอยู่ในคำขวัญของจังหวัดด้วยนะฮะก็คือเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนดังนั้น
อืม ใช่อันนี้อีกหนึ่ง ค่ะ
นอกจากเรื่องของสิทธิสตรีเพศแล้ว มันดันไปด้อยค่าเรื่องของดีของจังหวัดเขาอีกด้วย
แล้วตอนนี้ชาวต่างชาติชอบมากนะผัดหมี่โคราชจะบอกว่าอารมณ์ผัดไทยเคยกินก็จะอีกอารมณ์หนึ่งนะ
ครับ
ผัดหมี่โคราชก็จะมีความเป็นแบบเอกลักษณ์ของเขาอีกแบบหนึ่ง
ใช่
จนเดี๋ยวนี้ใครไปโคราชนะจะมีเขาเรียกว่าเป็นกึ่งสำเร็จรูปพร้อมน้ำซอสอะเต๋อแค่เอามาใส่กระทะผัดอะก็คือ
ครับ ได้กิน
เติมเครื่องเติมไข่เติมอะไรเข้าไปเนี่ย
ผัดหมี่โคราชแบบอร่อยๆเลย
อร่อยจริงมันจะฉ่ำๆซึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่ควรไปด้อยค่าเรื่องอาหารไม่ควรไปเอาผัดหมี่แบบไม่อร่อยเพราะของเขา
ครับ ครับผม อืม
อร่อยค่ะอร่อยจริงผัดหมี่โคราชเคยกินชอบมาก
ใช่ ก็เป็นของดังของจังหวัดเขานะฮะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วโฆษณานี้ก็เลยด้อยค่าทั้งของดีของจังหวัดรวมไปถึงเรื่องของสตรีเพศด้วยนะฮะที่สำคัญเขาบอกว่าอยากจะให้มีการปลดป้ายออกทั้งหมดนะฮะเพื่อให้ทุกคนสบายใจโดยเฉพาะช่วงที่มีการจัดงานย่าโมระหว่างวันที่ 23 มีนาคมนี้ถึง 3 เมษายนนี้นะฮะส่วนจะออกมาแสดงความขอโทษชาวโคราชไหมอันนี้อยู่ที่จิตสำนึก
นะคะ
นะฮะล่าสุดวันนี้ฮะนายพร้อมนอกตาจันอายุ 75 ปีเป็นหมอเพลงโคราชครับออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยว่าคำว่าอร่อยสำหรับอาหารโดยเฉพาะหมี่โคราชเนี่ยจะมีรสชาติจัดจ้านแซ่บอร่อยจริงๆเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองโคราชอยู่แล้วแต่จะใช้คำว่าอร่อยกับสาวงามเมืองโคราชอันนี้ดูไม่ค่อยจะเหมาะสมเพราะดูล่อแหลมเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะฮะจึงอยากให้เอาคำว่าผู้สาวโคราชออกและไปใช้คำอื่นดีกว่าซึ่งตอนนี้เจ้าของป้ายโฆษณาแอปหาคู่เนี่ยก็ยังเงียบยังไม่มีการออกมาชี้แจงใดๆ
เชื่อไหมเวลาเกิดข่าวแบบนี้นะคิดได้สองมุมนะบางทีอะโซเชียลปัจจุบันนี้มีการคิดการตลาดเบื้องหลังที่
อืม
ทำให้สื่อเป็นเหยื่อทางการตลาดเหมือนกันนะเต๋อ
เออ
คิดเหมือนกันไหมคือเดี๋ยวนี้ต้องตีกระแสจะโดนด่าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่สนแต่เป็นไงล่ะคนรู้จัก
ครับ อืม
ไปซะแล้วกับแอปนี้
ใช่ คือมันน่าแปลกใจมาก
คือมันไม่ถูกต้อง
อันนี้ผมขออนุญาตออกตัวนิดหนึ่งเพราะว่าจบนิเทศโฆษณามาเราจะรู้ขั้นตอนการเริ่มต้นตั้งแต่พิชไอเดียโฆษณา
อืม ค่ะ อืม
จนไปถึงว่าลูกค้าสมมุติว่าคุณมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งอยากจะจ้างเราทำโฆษณาทำแคมเปญให้เขาจะวาง
อืม
strategy คือวางให้ทั้งปีเลยว่าจะต้องลงอะไรลงโฆษณาตอนไหนอะไรแบบนี้ซึ่งแต่ละขั้นตอนเนี่ยเขาวางแผนกันเป็นปีแต่เดี๋ยวนี้คือด้วยความที่โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก
อืม ใช
ยุคโซ่เชียล
อ่ะถ้านึกโฆษณาอันนึง
บางอย่าง
ที่ทุกคนจำได้แน่นอนที่แบบเวลาดูปุ๊บฉันยังจำภาพผลิตภัณฑ์นี้ได้อยู่เลย
อ่าอ่า
เอาเตาถ่านมาจุดไฟแล้วบอกไฟไหม้
อ่า เออ
สักพักเห็นน้ำเดือดๆน้ำร้อนลวก
เออ
ผิวพุพองเป็นหนองจำได้ป่ะ
เออ
ตรงจุดสุดๆยังนึกชื่อได้ไหมนะผลิตภัณฑ์นั้นคือน่ะพูดกันได้ทุกคน
เออเออเออ อ่า ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้มันมียุคที่แบบว่า
แต่ยุคนี้
วงการโฆษณามันเป็นวงการที่คือเขาคิดเขาทำเขาสร้างสรรค์งานออกมาเพื่อให้สินค้าเนี่ยมันขายได้แล้วก็ไม่ไปกระทบกับเรื่องแบบนี้
อืม ถูกต้องแต่ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกว่าผลดีผลเสียในการทำสื่อเนี่ยนะแตกต่างกันคือบางคนไม่ได้แคร์ถึงเรื่องของสามัญสำนึกหรือผลกระทบในสังคมโดยรวมคิดแค่ว่า
อืม
ฉันสำเร็จในเรื่องของการเป็นข่าวสำเร็จในเรื่องของการเป็นกระแส
อืม
แล้วหลังจากนั้นค่อยออกมาขอโทษแต่ว่าคิดมาแล้วว่าอยากให้มันเป็นกระแส
อืม อืม
บางคนเคยแบบทำเรื่องทำราวขึ้นมาว่าเลิกกันหรือว่าอะไรไงในที่สุดก็เป็นการโปรโมทอะไรสักอย่างนึกออกไหม
อืมเข้าใจ
สังคมโลกมันเป็นอย่างเงี้ยจึงไม่อยากให้เป็นเลย
นะฮะ
เนอะ
นะฮะยังมีนะยังมี <laughs> คือเอเจนซี่โฆษณาที่ดีๆยังมีอยู่อีกเยอะมากเลยที่เขาทำงานมีศีลธรรมนะฮะคิดงานดีๆออกมาผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมาก
มีเต๋อก็คือชาวต่างชาติคุณผู้ชมขาลองไปเปิดดูก็ได้เขามีเอาให้ชาวต่างชาติมานั่งดูโฆษณาเมืองไทยอ่ะ
ครับ
โฆษณาที่เป็นโฆษณาน้ำดีอ่ะ
อืม
ชาวต่างชาตินั่งร้องไห้เลยชื่นชมเยอะมากนะจริงๆคนคิดงานดีๆมีเยอะมากอย่าทำแบบนี้เลยอ่ะถ้าเป็นไปได้ก็ออกมาขอโทษแล้วก็ปรับปรุงซะนะจ๊ะ
อืม ครับ อ่ะแล้วก็ปลดออกเถอะฮะ
ถูกต้อง
ครับผม
อ่ะไปเรื่องต่อไปที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการเลยบอกให้เตรียมกระดาษกับปากกาไว้ดีๆมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อใครเชื่อก็เชื่อ
อ่า และมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันก็นิดหน่อยไม่รู้จะออกหรือเปล่านะเป็นเรื่องของการล้างป่าช้าที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมก็มีการล้างป่าช้านะโอ้โหก็มีการเปิดฝาปูนขึ้นมาก็จะเอากระดูกขึ้นมาขัดอะไรก็ว่ากันไปที่เคยเห็นกันแต่ที่นี่มีมหัศจรรย์อยู่2ศพ
อ่า ครับ ครับครับครับ อ่า อืม
เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเด็กคนหนึ่งเปิดออกมาคุณพระฝังมา20 ปีแต่สภาพศพยังดีไม่เน่าเปื่อย
อืม ไม่เน่าเปื่อย
สภาพศพดีมากไม่เน่าเปื่อยเลย
คือโดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าฝังเอาไว้ โดยมากก็จะเหลือแต่กระดูก
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่เห็นบอกว่าสองร่างนี้ที่พบเนี่ย
นี่หรอ
คือ หนังผิวหนังเนี่ยคือแห้งติดกับเนื้อกระดูก
ค่ะ
ซึ่งมันผิดปกติมาก20 ปีเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่
มันต้องเหลือแต่กระดูกแล้ว
มันต้องเหลือแต่กระดูกแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะต้องมีกระบวนการ
ใช่
ในการย่อยสลายเองก็ดี รวมไปถึง ภาษาอังกฤษเขาเรียกไมโครบนะฮะก็คือเป็นพวกจุลชีพตัวเล็กๆเนี่ยที่จะเข้ามา ทำการย่อยศพนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
ที่นี่เกิดขึ้นวันที่ 19 มีนาคมคุณผู้ชมค่ะที่สุสานสุดนิรันดร์ริมถนนสุขุมวิทนะคะตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะนี่ทำเป็นครั้งที่ 5 ละก็มีการเปิดฝาปูนนี่แหละแล้วก็เอาร่างขึ้นมาขัดกระดูกขัดอะไรกันเพื่อเอามาบำเพ็ญกุศลกันอีกทีหนึ่งนะคะมีผู้ร่วมเข้าพิธีจำนวนมากเลยคุณผู้ชม
ครับ
ก็มีการขุดศพขึ้นมา76 หลุมด้วยกันก็ 20 ปีมาแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เจอเนี่ยแหละ2 หลุมนะคะ
ครับ
เป็นชายชาวต่างด้าวคุณผู้ชมอายุ 64 ปีละ
อืม
ก็เห็นร่างก็ตะลึงกันเลยนะคะเพราะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นอย่างมาก
ครับ
ก็นำร่างขึ้นมาในสภาพไม่เน่าไม่เปื่อยช่วยกันทำความสะอาดร่างนะปะแป้งแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดขาวพร้อมรองเท้าแล้วก็ตั้งชื่อด้วยนะว่าอาจารย์ทอง
อืม ครับ
อีกหนึ่งศพเป็นทารกวัย2 เดือน ศพเนี้ยสภาพสมบูรณ์มากๆผิวหนังคล้ายกับผิวหนังของทารกที่ยังมีชีวิตอยู่เลยคุณผู้ชม
อืม อืม
เหมือนเด็กกำลังนอนหลับเท่านั้นเอง
โอ้
ก็ทำการทำความสะอาดร่างให้แล้วก็เปลี่ยนชุดให้ใหม่นะคะแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องบีมหรือกุมารทองนะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็จะแห่ร่างน้องบีมไปขึ้นรถหมายเลขทะเบียน
อืม
5270 ส่วนร่างของอาจารย์ทองคุณผู้ชม
ครับ
ขึ้นรถหมายเลขทะเบียน 9721 เพื่อนำร่างไปมูลนิธิสว่างพรกุศลเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปวิร่างของเด็กคือสมบูรณ์มากเลยเนาะ
เออ
เมื่อกี้เบลอต้องขอเบลอนิดนึงอะเนาะ
เมื่อกี้ขนาด เราเบลอภาพเรายังรู้สึกว่า
แต่เรายังเห็น ยังผิวที่มีเนื้ออยู่เลย
เราแปลกใจมาก 20ปี อืม
ก็เป็นความเชื่อนะ
ครับ
มันมีหลักวิทยาศาสตร์เคยอ่านเหมือนกันเขาบอกว่าบางทีอยู่ที่พื้นที่ที่ฝัง
ครับ
อาจจะเอื้อต่ออากาศถ่ายเทและมีความสมบูรณ์ทำให้ มันมีบ้างที่มันทำให้ผิวหนังยังครบสมบูรณ์อยู่ก็มีบ้างเหมือนกัน
ยัง ครับ
ก็มหัศจรรย์ดีนะย้ำทะเบียนรถเด็กนะ
อา ครับ
572 5270 ส่วนร่างผู้ใหญ่อาจารย์ทองนะ9721 ค่ะ
อื้อฮือ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องงมงายกันมากเอาแค่ใบเดียวพอ
ครับ
ลอตเตอรี่1ใบแค่นั้นพอเล่น
เออ เราแค่บอกเฉยๆ
on the floor แบบถูกต้องตามกฎหมาย
นะฮะ
นะฮะ
เราแค่บอกเฉยๆนะฮะอันนี้ไม่ได้ชี้นำนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ชี้นำค่ะแต่ยังมีโอ้โห ยังมีเลขตอนท้ายอีกเหรอเนี่ย
อืม
เขาบอกว่า เวลาเราล้างป่าช้าเนี่ยก็คือเป็นการเก็บศพไร้ญาตินะเป็นการทำพิธีเป็นความเชื่อสมัยโบราณนะคะเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณมาประกอบพิธีทั้งศาสนาไทยแล้วก็ทางจีนนะคะเพื่อให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเขาบอกว่าจะส่งผลบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แก่ผู้ร่วมพิธีมากๆเลยนะบรรดาเซียนหวยนะไม่พลาดส่องเลขเด็ดแน่นอนทั้งทะเบียนรถอายุของร่างไม่เน่าเปื่อยโดยนอกจากทะเบียนรถคุณผู้ชม
ครับๆ อา
มีตัวเลขเพิ่มเติมดังนี้
ครับ
จะเสียงแผ่วทำไมทำให้ตื่นเต้นไง
เออ
264
ครับ
270 721 64 76โอ้หลายเลขเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผมลำดับต่อไปนะฮะก็จะเป็นเล
ทำการสุ่ม
<laughs>
ภาชนะทรงกลม <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนเชื่อ
โอ้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
แต่เงี้ยผู้มีคนใกล้ตัวอันนี้เพื่อนในวงการเลยคุณอาร์ตพศุตม์
ครับ ครับ
คนนี้ก็ชอบไปทำพิธีล้างป่าช้ามากๆเชื่อป่าล่าสุดก่อนที่หมูกรอบคุณชายหมูกรอบของคุณอาร์ตจะดังอ่ะ
อา ครับๆเออ
เขาไปล้างป่าช้าล่าสุดแล้วก็ขอให้แบบดลจิตดลใจให้ทำธุรกิจได้บางอย่าง
อา
อยู่ดีกลับมาอาร์ตบอกว่า อยู่ดีก็อยากขายหมูกรอบ
อยู่ดี
ทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
เออๆๆ
ทำไมต้องเป็นหมูกรอบก็ไม่รู้
เพราะว่าฟังสัมภาษณ์เขาก็บอกว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนที่
ทำหมูกรอบอร่อยแต่อย่างใดใช่
ทำหมูกรอบมาก่อนหรือว่าเป็นเมนูที่ทำบ่อยๆเออ
เนี่ยไปล้างป่าช้าเสร็จอยู่ดีมีอะไรดนจิตดนใจอยากทำหมูกรอบแล้วตอนนี้ก็เป็นไงล่ะ
อ้าวเหรอ
คุณชายหมูกรอบ
เออเป็นคุณชายหมูกรอบเรียบร้อยแล้ว
อยากไปทำบุญอย่างนี้นะแต่ไม่กล้า
เออ
กลัว
อา
ก็ที่กลัวแบบพอเห็นเลยเดี๋ยวติดตาแต่ก็ใช้ทำบุญวิธีอื่นเอา
นะ อืม
นะ
นะฮะทำบุญก็ทำได้หลายวิธีนะครับผมอ้าวไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องนี้แหมต้องบอกว่าอลเวงจริงๆมีการไปร่วมงานต้องบอกว่าเป็นงานมงคล
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ้าวดีสิ
เป็นงานมงคลที่เขาจัดติดกันบ้าน3หลังนะฮะแต่ว่างานเนี่ยมันเป็นงานมงคลแบบต่างกัน3ขั้วเลย
อ้าวอะไรบ้างอ่ะ
นะฮะแต่ว่าจัดงานวันเดียวกันเลยนะฮะแล้วก็เป็นคลิปที่เป็นไวรัลมากๆเพราะว่าคนในงานเนี่ยจริงๆเขาไปงานแต่งงานงานหนึ่งแต่ไปดูฮะว่า2บ้านที่เหลือข้างๆเขาจัดงานอะไรฮะ
ค่ะ ข่าวห้าก็เล่าสั้นได้
อ่ะนะฮะ3งานในวันเดียวกันครับผมทั้งเสียงพระสวดทั้งเสียงขบวนแห่นาคนะฮะแล้วก็แขกในงานแต่งเทมงงว่าอ่ะตกลงวันนี้มางานอะไรกันแน่เพราะมองไปทางขวาก็เห็นแต่ความโศกเศร้าเสียงพระสวดมองไปทางซ้ายก็มีคนเต้นอย่างสนุกสนานต่างอารมณ์กันแบบสุดขั้วเลยนะฮะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปโอ้ยอดวิวกระจายครับ 1.2 ล้านวิวคนที่เข้ามาดูก็งงเหมือนกันว่าสรุปว่ามันคืองานอะไรนะฮะปวดหัวแทนเจ้าภาพเหมือนกัน
นี่ไม่ได้ปวดหัวแทนแขกแทนใครปวดหัวแทนหลวงพ่อ จังหวะสวดอยู่แล้วอยู่ดีแบบพระเจ้าพูดตัวเขาจะตกใจไหมต้องมีสมาธิดีมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเพราะว่าจังหวะรถแห่หน้าเขาก็ เต็มที่เหมือนกันเขาก็โจ๊ะกันเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ งงเหมือนกันนะไปเจออย่างนี้ทำตัวไม่ถูกไม่กล้าล่าเริงเลยบางทีอ่ะกลัวหันไปเจอญาติญาติกำลังร้องไห้อยู่กำลังจะล่าเริงไม่กล้าล่าเริง
แล้วคนถ่ายมางานแต่งไง งงไปหมดเลย
<laughs> อ่ะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่เป็นกระแสอยู่เอามาฝากกันนะจ๊ะเดี๋ยวปิดเบรกนี้ด้วยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความปลอดภัยดีกว่า
ครับผม นะฮะอ่ะ ใช่แล้ว นะฮะเรื่องของการป้องกันตัวจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วจริงๆเป็นเรื่องจำเป็นมากๆโดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะขอแนะนำเลยครับสำหรับหมวกกันน็อก
ค่ะ
ID มาตรฐานมอก.คุณภาพส่งออกมากกว่า 30 ประเทศทั่วโลกนะครับและยังเป็นหมวกกันน็อกแบรนด์ไทยจากโรงงานไทยรายแรกของประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ECE 2206 นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของยุโรปหมวกกันน็อก ID ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสูงเพิ่มความแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยในราคายุติธรรมสำหรับคนไทยหาซื้อได้แล้วนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ติดต่อไปเลยครับทาง Facebook Page Index Helmet ครับ
นะ
นี่
ภูมิใจแทนคนไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสินค้าของคนไทยที่มีคุณภาพและส่งออกไปทั่วโลกได้ด้วย
ใช่ สวยด้วยนะฮะ
สวยด้วยปลอดภัยด้วย
แล้วคุณภาพก็ดีด้วยนะฮะ
นะคะฝากเอาไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวเบรกกันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆรออยู่มีเด็กคนนึงมัวแต่เล่นโทรศัพท์เงยหน้ามาทีเหยียบไฟไปซะแล้ว
ครับผม เอา
อันตรายมากเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ